เอาเดี๋ยว
สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ
จ้าเนอะ
ราคาควายนะครับนะที่
เอาใส่ไปเลย เดี๋ยวมามาแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่า
มา
ราคาจะตกต่ำถึงขนาดนี้นะครับนะ อันนี้ก็เป็น
ไปมา
ครบรอบของ สิบสอง ปี นะครับนะ ถึง
ไปมา
ราคาควาย
ต่อต่อไปต่อไป ไปเลยไปไป
ก็ตกลงมานะครับนะไม่น่าเชื่อครับ เพราะว่า
เอาไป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  ไปตั้งหน้าไปนะไปตั้งก้นแล้วก็มันติ๊กแล้ว
เมื่อสองปีก่อน นะครับนะ
เออเนี่ย
ควายรุ่นขนาดนี้นะครับนะที่เชือก นะครับนะที่จะจับขึ้นรถนี้ก็ สองหมื่นถึง สองหมื่นห้าถึงสองหมื่นแปดนะครับนะ
เดี๋ยว
ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ตกอยู่ ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับนะที่ลุงบุญส่งจำหน่าย นี่ก็คือในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะครับนะที่ ครบรอบ นะครับนะของ ราคาควายนะครับนะที่ตกต่ำ ผู้เลี้ยงนะครับนะที่ ซื้อในราคาแพงนะครับนะช่วงนี้นั้นก็ต้อง ใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับนะที่จะต้องอดทน ต่อ การเลี้ยงนะครับนะซึ่งเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า อ่านิมาน demand supply นะครับนะคือ การผลิตและความต้องการนะครับนะซึ่ง อ่า แล้วก็ในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่ากำลังซื้อนะครับนะของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับนะก็ เขาเรียกว่าเป็นการสอดคล้องในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับนะ อ่าซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่า วัฏจักรนะครับนะของวงจรในเรื่องของ การประกอบธุรกิจครับ นี้ลุงบุญส่งก็จำเป็นที่จะต้อง อ่าพยายามใช้ความพยายามความเพียรเพื่อที่จะแก้ ในเรื่องของ เขาเรียกว่า ภาระค่าใช้จ่าย นะครับนะซึ่ง อ่า เป็นในเรื่องของค่าเลี้ยงดูค่า อ่าพวกน้ำมัน รถ นะครับนะ อ่าซึ่งเป็น สิ่งที่จำเป็นที่จะต้อง อ่าใช้จ่ายอยู่แล้วประจำวัน นะครับนะ อ่าเมื่อ จำเป็นมา เท่าไหร่เราก็จำหน่ายนะครับนะนี่คือเป็นสภาวะของ เกษตรกรนะครับนะไม่มีทางเลือกครับ ไม่ทราบว่าจะพึ่งใครก็พึ่งลำแข้งของตัวเองนะครับนะนี่ก็คือในเรื่องของ แนวคิดและแนวทางของลุงบุญส่งเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกว่าประกอบธุรกิจในเรื่องของฟาร์มควายครับ สิ่งที่ ลุงบุญส่งคาดคิดไว้แล้วนะครับนะไม่ผิดพลาดครับ นะ
ยังไปแก้ลูก
ขณะที่ ราคาควาย
เข้าไปใกล้ๆมันก็เดี๋ยว
ที่ แพงสุดขีดนะครับนะ ทางลูกชายนั้นก็พยายามที่จะ ซื้อ นะครับนะ พ่อควายแม่ควายหรือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ราคา สองสามแสน นะครับนะลุงบุญส่งนั้นก็ค่อนข้างที่ จะไม่เห็นด้วยนะครับนะ แนวคิดของคนรุ่นใหม่ก็ยังคิดว่า พ่อที่เลี้ยง ควายนะครับนะซึ่ง ก็พยายามพัฒนาในเรื่องของสายพันธุ์อยู่ แต่เขาก็คิดว่า พันธุ์ที่พ่อเลี้ยงไว้นั้นก็ ยังไม่ดีพอ นี่คือความคิดของคนรุ่นใหม่ครับนะเพราะว่า ขาดประสบการณ์นั่นเอง นะครับนะถ้าลุงบุญส่งเชื่อ นะครับนะ อ่า ก็จะจำหน่ายลูกควายอย่างนี้ไม่ได้ครับนะเพราะว่าต้นทุนสูงนั่นเอง นะครับนะนี่คือในเรื่องของแนวทางหรือวิธีแก้ของลุงบุญส่งที่จำเป็นที่จะต้อง แก้ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับนะ ผมฟังดูในเรื่องของ อ่า แนวทางเขาเรียกว่าแนวทางการค้าเศรษฐกิจของปศุสัตว์ นะครับนะ อ่าก็เป็นในเรื่องของ ที่เจ็บปวดกันทุกคนครับนะไม่ใช่แต่ลุงบุญส่งนะครับนะเมื่อยามเฟื่องฟูนั้นเราก็ดีใจแต่เมื่อยามตกต่ำนั้นเราก็ต้องจำเป็น อดทนอดกลั้นครับนะ อ่า จะพึ่งใครไม่ได้ครับนะก็ต้องพึ่งลำแข้งของตัวเอง อ่าพยายามนะครับนะทุกวิธีทางที่จะลดต้นทุน นี่คือแนวคิดของลุงบุญส่งครับเพราะว่าในเรื่องของ การแก้ปัญหานั้น มันก็มีแนวทางที่เราจะเป็นที่จะต้องแก้ นะครับนะ อ่า อ่าทุกวิธีทางนะครับนะที่จะแก้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าวิกฤต นะครับนะ อ่าสมัยที่ลุงบุญส่งนะครับนะเลี้ยงเมื่อปีสองพันซื้อเลี้ยงใหม่ๆนะ ก็ประมาณปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง นะครับนะเป็นต้นมา นี่ก็เขาเรียกว่าครบรอบ สิบสอง ปี สิบห้า ปีนะครับนะ ที่ราคาควายตกต่ำ นะครับนะเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับนะ นี่ก็คือในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่า เศรษฐกิจ แต่ก็แปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับนะ ราคาควายเป็น นะครับนะถูกแต่ราคาเนื้อนั้น ยังแพงอยู่ค่อนข้างที่จะเกือบจะเท่าเดิม นี่คือปัญหาครับนะก็ฝากเป็น แนวคิดหรือของ อ่า ผู้นำ นะครับนะที่บริหารประเทศชาตินั้นก็ฝาก นะครับนะเป็นข้อคิดไว้ด้วยว่า จะช่วยเกษตรกรปศุสัตว์หรืออาชีพ เกษตรอื่นๆจะช่วยได้อย่างไรก็ฝากนะครับนะ ให้ช่วยเหลือในเรื่องของ เกษตรกรที่ไม่มีทางเลือกครับ นะ นี่ก็คือในเรื่องของ วิกฤต ในเรื่องของ เศรษฐกิจในเรื่องของปศุสัตว์หรือฟาร์มควายนะครับนะที่ ตกต่ำนะครับนะสุดขีดนะครับนะลุงบุญส่งก็ต้อง พยายามพึ่งลำแข้งของตัวเองนะครับนะอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ นี่ก็คือในเรื่องของ อาราคาควายวันนี้ครับนะที่ลุงบุญส่ง เขาเรียกว่า ต้องพยายาม พึ่งตัวเองครับ เพื่อที่จะนำเอา นะครับนะ เงินทองมานั้นมาหมุนเวียนเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันรถค่า อยู่ท่ากินของลุงบุญส่งนั้นก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งควายนี่แหละครับนะ ครับขอบคุณครับขอลุงบุญส่งเขานำเสนอข้อมูลในเรื่องของ ราคาควาย วันนี้เมื่อ อ่า สิบกว่าปีก่อน ก็พอๆกันครับแต่สิบปีก่อนนั้น ค่า อ่าใช้จ่ายต่างๆนั้นหรือค่าเงินนั้น อ่า แพงกว่านี้ครับนะแต่วันนี้นั้น ควายถูกแล้วค่าเงินก็ ถูกด้วยนะครับนะต้นทุนนั้นก็สูงขึ้นด้วยนะครับนะนี่คือ นะครับนะเป็น เขาเรียกว่าปัญหาของเกษตรกรอยู่นะครับนะที่ยังไม่มีใครจะแก้ไขได้ครับ ลุงบุญส่งก็จะเป็นที่จะต้องแก้ไขเองพึ่งลำแข้งของตัวเองครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ